หลวงปู่ผู้ไม่เกรงกลัวไฟ ปาฏิหาริย์แห่งท่อนฟืนมรณะ เรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เล่าขานกันมา ยังคงสั่นสะเทือนความศรัทธาของผู้คน เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังคงพำนักอยู่ที่วัดบ้านขยูง มีพระบัวพันธ์คอยปรนนิบัติรับใช้ ในงานศพที่ป่าช้าบ้านธาตุหลวงปู่และพระเณรได้ร่วมพิธีสวดอภิธรรม ภายหลังพิธีสงฆ์รูปอื่นๆต่างเดินทางกลับ คงเหลือเพียงหลวงปู่ พระบัวพันธ์ เณรเตา และเณรแดง เฝ้าดูการเผาศพในยามวิกาล บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงไม้ที่ดังเปรี้ยปะปนกับความร้อนระอุจากเปลวเพลิงที่กำลังเผาไหม้ร่างไร้วิญญาณ ในขณะที่ไฟกำลังลุกโชนจนแดงฉาน หลวงปู่ผู้ซึ่งนั่งนิ่งมานาน พลันลุกขึ้นยืน สร้างความตกตะลึงแก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ท่านเดินมุ่งตรงไปยังกองฟอนท่ามกลางเสียงร้องห้ามของสัปเหร่อที่หวาดผวา ท่านอย่าเข้าไป มันร้อน ไฟจะไหม้เอา แต่หลวงปู่หาได้เกรงกลัว ท่านยืนอยู่หน้ากองเพลิงที่ร้อนระอุด้วยความสงบนิ่ง จากนั้นสองมือของท่านพลันเอื้อมคว้าท่อนฟืนที่กำลังลุกไหม้ขึ้นมาไว้บนบ่าอย่างง่ายดาย ท่อนฟืนขนาดใหญ่กว่าวา ที่คนธรรมดาต้องใช้แรงมากถึงจะยกได้กำลังลุกเป็นไฟทั้งท่อน โดยไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกร้อนหรือเจ็บปวดใดๆ หลวงปู่แบกท่อนฟืนที่กำลังลุกโชนนั้น เดินลัดทุ่งนากลับมายังวัดบ้านขยูง โดยมีพระเณรเดินตามหลังด้วยความพิศวง แม้เปลวไฟจะลุกวูบวาบอยู่ใกล้ตัวท่าน แต่จีวรของท่านกลับไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อย เมื่อถึงวัดท่านวางท่อนฟืนลงอย่างสงบ จากนั้นจึงให้พระเณรหาฟืนมาสุมเพิ่ม แล้วนั่งผิงไฟอย่างไม่สะทกสะท้าน ปาฏิหาริย์ครั้งนี้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคน เป็นเครื่องยืนยันถึงอิทธิปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมาย และความไม่ธรรมดาของหลวงปู่ ผู้ไม่เกรงกลัวต่อธาตุไฟ ดุจดังไฟที่ไร้ซึ่งอำนาจเหนือท่านโดยสิ้นเชิง